เหมือนกันนะครับผมเนาะ แต่ว่าเป็นลาบ 60 บาทจ้า มาเพียขึ้นกันหนึ่งสองสามอันนี้ขมกลางเนาะ ไอ้ขมกลางเนาะ
โอเคโอเค
เท่าไหร่ เหรียญ500ก็ตอน400ถูกต้องแล้วก็ ขอบคุณอามาเพีย มาเพียขึ้นกัน
ต้มยำเนื้อครับ
รับทราบครับ
ต้มยำเนื้อมีด้วยเหรอ
ฝั่งนี้เป็นหมูอยู่ไตอยู่ไต
มา
อันนี้อะไร
บนท่าน
โอ้
ก้อย
มาเพียน้ำเจ้า
ใช้ก้อยมาพี่อ่ะ บ่ท่านแล้วยาย
นี่ต้มยำเนื้อเหรอนี่ต้มยำเนื้อ
อันนี้เป็นต้มเล้งเนื้อ
เอาอันนี้อัน
เนี่ยเราจังเลย จังมาเพียน้ำกันก่อนหลอด อันนี้เป็นหมาเพียแต่เลียดน้อย
อันมาหันของไอ้เราของมือของใหญ่เรา
เหรอ
ของไอ้เราเลยคือไปใหญ่เรา
อันนี้ก้อยมาเพีย ของไอ้เนาะ ติดกลางผมอำลำเนาะแล้วก็เดี๋ยวเด้อต่อไปเป็นผู้เสียขาวด้วยแล้วก็จะมาที่นี่เนาะแล้วก็ไปอะไรพูดนะ ได้เนี่ย ผมกลางผมจัดครับ60 บาทรวมข้างในได้หยิบเนาะ รับทราบ
ต้มยำมาก่อน
แล้วก็ต่อไปเป็นของน้าป้า เอามาพี่อยากกันแค่พอใช้เนี่ยเอาเลย เอาเลยว่าจะ
อาจารย์จะสั่งเหยื่อได้ไหมน้อง